สำหรับครอบครัวใหญ่นะคะ ที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่งนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนนั่งสบายๆทั้งครอบครัวแปมแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Isuzu D-Max ค่ะ คันนี้ปี 2018 นะคะ เกรดรุ่น 1.9 DVD นะคะ ราคาเพียงแค่ 769,000 บาทนะคะ ราคาดีเลยนะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็ไมล์น้อยด้วยค่ะ ลูกค้าไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมพาไปดูรถเลยดีกว่านะคะ เชิญเลยค่ะ เจ้า Isuzu D-Max คันนี้นะคะ กระจังหน้าสวยเดิมนะคะ เป็นโครเมียม 2 ชิ้นแบบนี้นะคะ เงาเงาเลยนะคะ สวยๆนี่นะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าตาไฟจะได้เป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะคะ มาพร้อมกับไฟสว่างส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ โคมไฟยังสวยอยู่นะคะ สวยๆ ไม่เหลืองนะ แล้วก็ตัวนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ก็คิ้วเขานะคะจะเป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ นี่ลูกค้าเอาไปใช้งานต่อไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมเองเลยนะคะออปชั่นครบๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะล้อนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ แท้เดิมโรงงานนะคะ นี่แท้เดิมอย่างแน่นอน ตัวนี้จะได้แม็กขอบ 18 นะคะ ลูกค้ายางจะได้เป็นยางปี 20 นะคะ ไปกับตัวรถด้วยนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่บันไดข้างมีมากับตัวรถสวยๆเลยนะคะ ดูยางเสร็จแล้วนะคะ บันไดข้างสวยๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมีการทำความสะอาดให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ บันไดข้างสวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีรอย เฉี่ยวชนเลยนะคะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะคะ ที่ปลายกระจกก็มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ปรับแล้วก็พับไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่ มือจับประตูเป็นโครเมียมเช่นกันนะคะ แล้วก็ส่วนกระจกตัวรถคันนี้ก็มีการติดตั้งฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้เลยนี่สัญญาณการขโมยมีให้มากับโรงงานเลย ภายในบอกเลยว่าสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ ภายในจะได้เป็น two-tone นะคะ เป็นสีเบจครีมแบบนี้นะคะ เบาะซิกแพคแบบนี้เลยนี่เบาะปรับไฟฟ้านะคะ สวยๆไม่ช้ำนะคะ เบาะหนังไม่ขาดเลยนะคะ ตะเข็บไม่ปรินะเอาไปใช้ต่อยาวๆเลย สำหรับออปชันคันนี้ครบเลยนะคะ มีปุ่ม multifunction นะคะ บนพวงมาลัย มี cruise control นะคะ นี่ นะคะ ล็อกความเร็วคงที่ได้เลย หน้าจอนะคะมีให้แล้ว หน้าจอพร้อมกล้องมองหลังนะคะแอร์อนาล็อก เกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ นี่ค่ะ ก็7ที่นั่งถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์เลยนะคะ เพดานก็สวยๆนะคะ ให้ดูเพดานนิดนึง เพดานสวยๆสะอาดตาแบบนี้นะคะ ไม่มีคราบยันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่สวยค่ะคันนี้ คลาสสิกเลยนะคะ มีจะดีไซน์พวกลายไม้ตกแต่งมาด้วยนะคะ เล็กๆน้อยๆนะเลขไมล์ให้ดูเลยจะๆนะคะ ไมล์ชัดเจนนะคะ ไมล์แท้เดิมไม่มีกลับไม่มีกอนี่สตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องเลยนะคะ ชึ่งๆนะคันนี้ไมล์อยู่ที่133,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ คอนโซลสวยๆเลยนะ นี่ค่ะ ใหม่ๆเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้ก็เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ ที่ร้านสนุ๊กคาร์อยู่ตรงถนนร่มเกล้าตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ หรือโทรหาแปมที่เบอร์ 0922837966 ได้เลยนะนี่ แผงประตูเห็นไหมคะ ก็จะเป็นลายไม้คลาสสิกแบบนี้นะคะ ลายไม้แบบนี้เขาก็จะมีตามแบบ พวงมาลัยหัวเกียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอนโซลนิดๆหน่อยๆให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ตัวโครงสร้างข้างประตูนิดนึงนะคะ ตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลย ไม่ขยับเลยนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไฟไหม้อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า สวยๆเลยค่ะ มือสองคัดเกรด A นะคะ ทางร้านเรา QC เข้าอย่างดีนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ รถไม่ช้ำอย่างแน่นอนนะคะ เมื่อกี้เราดูด้านหน้ากันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับเจ้า Mu-X นะคะ ด้านหลังเขาก็กว้างขวางอยู่แล้วนะคะ 7 ที่นั่งนั่งแบบสบายๆเลย แต่ที่โดดเด่นนะคะ Mu-X คันนี้นะ นี่ ที่โดดเด่นเลยคือเขามีจอกลางจอเพดานนะคะ เด็กเล็กเด็กน้อยลูกๆหลานๆนะคะ นี่ดูการ์ตูนดูอะไรระหว่างเดินทางได้เลย นะคะ ห้องโดยสารสวยๆเลยค่ะ ไม่ช้ำเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลดีเลยนะ เบาะหลังสวยๆนะคะ เราดูเบาะด้านหลังห้องโดยสารด้านหลังกันไปแล้ว ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดู ห้องเก็บสัมภาระท้ายกันบ้างนะคะ ท้ายรถนะคะ ตาไฟสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าหลอดใช้ได้ตามปกตินะคะ ไฟขาวๆสวยๆใสๆเลยนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะคะ แล้วก็ตัว Mu-X นะคะ ตัวอักษรอยู่ครบทุกตัวนะคะ เนียนๆเลยไม่มีขี้เกลือนะคะ โครเมียมสวยๆนะคะสำหรับมือจับด้านหลังเป็นโครเมียมขนาดใหญ่เลย สวยๆใสๆเลยค่ะ นี่อาจจะแบบให้ดู ด้านท้ายนิดนึง ฝากระโปรงเป็นแบบแมนนวลนะคะ เปิดออกมานี่ สำหรับ ที่นั่งด้านหลังไม่ใช้แล้วก็พับราบนะคะ นี่ Mu-X ก็คือเอกลักษณ์มันจะพับราบแบบนี้นะคะ ไม่กินเนื้อที่นะคะ จะได้เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะคะอเนกประสงค์มากๆเลย ด้านหลังมีที่วางแก้วนะคะ กล่องที่เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ เอาไว้แบบว่าซ่อนเงินแฟนอะไรอย่างนี้ได้นะ <laughs> อันนี้เป็นกล่องเก็บรองเท้านะคะเนาะเพราะว่ามันเป็นห้องโดยสารรวมไงเดี๋ยวมันจะแบบมีกงมีกลิ่นนะคะใส่รองเท้าได้นะ นี่ นี่ค่ะ ซื้อตัวแปลงมาเนาะเดี๋ยวนี้เสียบ USB Type C อะไรเงี้ยได้เลยนะคะแล้วก็มีตัวห่วง สวยๆเลยนะคะไม่ช้ำเลยคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะที่แปมบอกเลยว่าลูกค้าจะได้รถสวย รถสวยแบบว่า สวยเลยอ่ะกริปเลยสภาพกริปแน่นอนนะคะอ่ะ ให้ดูท้ายนิดนึงนะคะตัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่ขยับเลยนะคะสำหรับเจ้า Mu-X คันนี้นะคะไม่ขยับจริงๆไม่เคยแกะไม่เคยไขไม่มีชนท้ายเลยนะคะนี่รอยอาร์ตสวยๆเห็นรอยอาร์ตชัดมากเลยนะคะฝาแท้เดิมอย่างแน่นอนนี่ มาดูรถจริงและทดลองขับได้นะคะแต่ว่าถ้าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ ไม่สะดวกเดินทางก็สามารถ inbox ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะถ้าส่วนตรงไหนที่อยากได้เพิ่มเติมจากที่แบบ รีวิวไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะฝั่งประตูฝั่งนี้บ้าง นี่ ประตูฝั่งซ้ายนะคะนี่เมื่อกี้เราดูฝั่งขวาไปแล้วนะคะดูฝั่งซ้ายกันบ้างนะคะ สวยๆเลยนะคะ ก็บางทีบางอย่างริ้วรอยนิดๆหน่อยๆอะค่ะอย่างตัวข้างประตูอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็เล็กๆน้อยๆรอยขีดข่วนนะคะตามการใช้งานถือว่าไม่มีผลกับการใช้งานค่ะแล้วก็ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยทางร้านเราเดี๋ยวเก็บงานนะคะขัดสีให้ก่อนส่งมอบนะคะตรงนั้นลูกค้าไม่ต้องซีเรียสนะคะไม่ต้องกังวลเนาะดูสภาพโดยรวมสวยๆแบบนี้นะคะ กริบๆแบบนี้นะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะรถที่ร้านเรานะคะเล่มนะคะไม่มีชำรุดสูญหายเลยนะคะนี่ตัวน็อตด้วยนะคะตัวน็อตข้างประตูด้านซ้ายตัวนี้นะคะ เนียนกริบบอกแล้วนะคะทั้งคันนะคะน็อตไม่ขยับเลยนะนี่ยังไม่ได้ดูฝาหน้านะคะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องนะคะฝาหน้าก็สวยๆเลยนี่ค่ะสภาพใหม่กิ๊บๆเลยใครได้ไปคันนี้นะคะรับรองถูกใจไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะคะนี่หารถครอบครัวอยู่หรือเปล่าคะคันนี้เลยนะอีกคันหนึ่งที่แบบแนะนำนะคะ สุดท้ายนะคะนี่หัวใจของรถเลยก็คือห้องเครื่องนะคะเดี๋ยวแปมจะพาไปดูรอสักครู่ค่ะ มาค่ะเดี๋ยวแปมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องคันนี้กันว่า คันนี้นะคะเป็นเจ้า Mu-X 1.9 เนาะเครื่อง 1,900 นะคะนี่ใครอยากได้รถแบบ ประหยัดน้ำมันนะคะรถครอบครัวประหยัดน้ำมันก็ต้องคันนี้เลยนะ เครื่องยนต์นะคะ แท้เดิมเลยนะคะ ไม่ได้มีการดัดแปลงผ่าเครื่องมาอย่างแน่นอนนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ จากศูนย์เลยจากโรงงานเลยนะคะ ดูได้ค่ะ เครื่องแห้งๆเดิมๆนะ น้ำมันไม่มีไหลไม่มีเยิ้มเลยนะคะ สวยๆนะคะ นี่มาดูได้นะคะ มาลองสตาร์ทลองขับกันได้ รอยแต้มสีนะคะ อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ลองดูนะคะ นี่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายให้นะคะ ก่อนออกรถอย่างแน่นอนนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยสวยๆนะคะ เดี๋ยวดูให้ดูตัวน็อตด้วยนะคะ นี่ดูเครื่องยนต์เสร็จแล้วเดี๋ยวดูตัวน็อตฝากระโปรงฝั่งซ้ายนะคะ ฝั่งซ้ายน็อตไม่ขยับเลยนะคะสำหรับฝากระโปรงหน้าด้านซ้ายนะเนียนเนียนเนียนใสๆนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะ นี่ค่ะ ดูรอยอาร์ตนะคะ ชัดๆเลยทุกจุดนะคะ เห็นไหมคะ สวยๆนะคะ รอยอาร์ตสวยๆแผ่นเพจปีผลิตนะคะ เห็นตัวเลขชัดเจนนะคะ ปีผลิตเลขเครื่องเลขถังนะคะมกชัดเจนนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะ คันหน้าตรงๆสวยๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ไม่เคยชนหนักเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ตัวน็อตไม่แกะเลยค่ะ สักตัวไล่มานะคะ นี่ อันนี้คันหน้านะคะ บอกแล้วใครได้คันนี้ไปคือประทับใจแน่นอนนะคะ รถไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ ตัวคานไม่มีคดไม่มีงอเลยนะคะ แก้มซ้ายแก้มขวา นี่ ส่องให้ดูนะคะ แล้วก็ตัวฝาหน้าน็อตฝั่งขวานะคะ เนียนๆนะคะ รอยอาร์ตสวยๆแบบนี้กลมๆชัดๆนะคะ ระบบเบรก ABS ระบบความปลอดภัยไม่ต้องกังวลนะคะ มีมาให้เลยนะคะ จากโรงงานนะ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ คุณภาพยังสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ยังดีอยู่ นะ นี่ฝาหน้าแท้เดิมอย่างแน่นอนนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ รอยซีลสวยๆ รอยอาร์ตสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ซื้อรถที่ร้านเรานะคะ ได้รถสวยนะคะ คัดเกรด A แน่นอนนะคะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ไมล์แท้เดิมไม่มีกลับไม่มีกอ สนใจคันนี้โทรหาแปมนะคะ ที่เบอร์ 0922837966 นะคะ รีบ inbox เข้ามาเลยนะคะ แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดซื้อรถได้นะคะ ถ้าจัดไฟแนนซ์เราจะมีบริการเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงบ้านคุณเลยนะคะ ก็เตรียมเอกสารรออย่างเดียวไฟแนนซ์อนุมัติรับรถได้เลย ถ้าไม่สะดวกเดินทางมาเดี๋ยวแปมจะส่งรถนะคะ สไลด์ไปให้ถึงบ้านคุณเลยนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพนะคะคันนี้ สรุปก่อนนะคะ คันนี้เป็นเจ้า Isuzu D-Max เอ้ย ขออภัยค่ะ Isuzu Mu-X นะคะ Mu-X 1.9 นะคะ DVD นะ คันนี้ปี 2018 นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 769,000 บาท ฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ไมล์อยู่ที่ 130,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ถือว่าน้อยเลยนะคะ ถ้าเฉลี่ยตามปีนะ แล้วก็ สุดท้ายนะคะเรามี warranty นะคะขยาย warranty ให้ลูกค้าถึง 6 เดือนเลยนะคะ รับประกัน 6 เดือนแล้วก็ แถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ 1 ปีเลยนะ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดใช้ได้เลยนะคะ ทั่วประเทศ นะ ก็ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแปมจะหารถสวยๆนะคะ มารีวิวเรื่อยๆ ให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้แปมด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่รับชมจนจบคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ